โอเคนะครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับเกม Minecraft Superhero part ที่ โอ้เท่าไหร่วะลืมช่างมาเถอะครับโอเคครับผมซึ่งในอ่า part ที่แล้วครับที่เราอ่าไปจบกันตรงนู้นนะครับในบ้านนะครับผมแล้วผมก็อ่าบอกว่าผมจะเก็บ willpower มานะครับเดี๋ยวขออ่ากลับไปก่อน <laughs> ไปหาสแตนลีย์ก่อนนะผมสแตนลีย์อยู่ไหนวะสแตนลีย์เอากำสแตนลีย์หายเอาสแตนลีย์ผมหายไปไหนครับเดี๋ยวเราหายก่อนกำครับผมโอเคปะแป๊บนึงแป๊บนึงสแตนลีย์หายโอเคช่างมาเถอะครับซึ่งใน part ที่แล้วก็ผมที่ผมไปเก็บ willpower มานะครับผมก็เก็บมาแลกแหวนของ Green Lantern ได้แล้ว นะครับแต่ว่ามันยังใช้ไม่ได้ผมดูเหมือนว่าอ่ามันยังขาดพลังงานหรือแบตเตอรี่อยู่นะครับผมโอเคครับซึ่งแบตเตอรี่ของ Green Lantern นะครับผมจะสามารถอ่าในในเกมนะ <laughs> ในเกมก็ผมจะสามารถหาได้จากการเอาเอา willpower ไป craft นะครับผมซึ่งเดี๋ยวนะไอสแตนลีย์ผมหายไปไหนวะ <laughs> มันต้องใช้สแตนลีย์ครับผมโหมันเดินมั่วๆไปไหนวะเนี่ยกำแล้วอ่าผมใช้โทรศัพท์เรียกมาหามาได้ไปครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปเอาโทรศัพท์มาก่อนแล้วกันนะผมเผื่อจะเรียกหามันได้เนาะโอเคสแตนลีย์ผมหายไปนะครับเดี๋ยวขออ่าอัปเดตก่อนอัปเดตก่อนนะครับแล้วก็อ่าตอนนี้ผมผมมีที่ขุดเพชรแล้วนะครับไปหาหาแร่มาค่อนข้างเยอะนะครับผมใน part ที่แล้วเอ้ยในตอนที่ผมไปเล่นไปเล่นนอกรอบมานะครับโอ้โหลวนๆโอเคโทรศัพท์สามารถเรียกมันมาได้ปะปังสแตนลีย์เอ่อสแตนลีย์สแตนลีย์สแตนลีย์มาปะครับ <laughs> มันมาไหมครับสแตนลีย์เรากำ <laughs> ไม่มาเว้ยเฮ้ยสแตนลีย์อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับโยนะครับผมโอเคครับมาอ่านี่ครับผมผมไปเก็บอ่าไอไอแร่ willpower มาแล้วครับผมแล้วผมก็เอาไปแลกกับแหวนของ Green Lantern มาแล้วครับนี่นะครับผมแต่ว่ามันยังไม่สามารถใช้ได้นะครับเพราะว่ามันยังขาดแบตเตอรี่อยู่นั่นเองครับเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบวิ่งไปหยิบไปโอ้ยนี่ก็วิ่งเหลือเกินเนี่ยแลบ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 นะครับผมโอเคคืออ่ามันยังขาดแบตเตอรี่อยู่นะครับนี่นะครับผมเป็นอ่าแบตเตอรี่ของอะไรวะของของ lantern สีเขียวนะครับผมต้องใช้ willpower หกสิบสี่ชิ้นในการแลกนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยไปเก็บมาแล้วกันครับโอเคแล้วผมแล้วก็สิ่งที่ผมจะอัปเดตต่อไปครับคือนี่นะครับผมอ่าผมไปทำการสร้างครับผมทีม The Avengers แล้วนะครับก็มีพวก Iron Man Spider-Man Hulk Scarlet Witch และอะไรประมาณนั้นครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดูก่อนดูขอเก็บ <laughs> ขอเก็บพืชพันธุ์ผลผลผลิตก่อนแล้วกันครับเพราะว่าได้มาเยอะเหมือนกันครับผมโอเคเผาไปด้วยแล้วกันเนาะอ่าอ่าแล้วก็พวกนี้เป็นแร่ผมแร่ได้มาเยอะแยะเลยนะครับได้แร่มาโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าบ้านเราเล็กไปแล้วครับผมว่าเดี๋ยวเราต้องอ่าต้องสร้างบ้านใหม่แล้วครับผมเอาไปว่าเดี๋ยวอ่า part สัก part ยังไงเดี๋ยวผมจะมาสร้างบ้านใหม่นะครับผมโอเคปึ๊บโคตรเยอะนมปัง ขนมปังห้าสิบเอ็ดชิ้นเนี่ยผมโอ้โหอย่างเยอะเลยนะครับอดตาย <laughs> อดตายทั้งชีวิตแล้วครับโอเคเก็บแร่ไปก่อนปาบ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 นะครับ อ่ะแล้วก็อ่าผมได้ไปหา diamond มาแล้วครับแล้วก็นี่ครับผมเป็นอ่าโพ purple crystal นะครับผม คือที่ผมเอามาเนี่ยผมจะเอาไปทำเป็น Wakanda map นะครับเพราะว่ามีน้องๆนะครับผมอยากให้ผมได้ชู superhero เร็วๆครับก็เนี่ยแหละครับผมคือผมต้องไป map ที่ชื่อว่าวาคาด้านะครับผมจะเป็นมิติใหม่นะครับที่ชื่อว่าวาคันด้านะครับผมผมจะไปหาแร่ vibranium ครับผมอ่าซึ่งถ้าอ่าถ้านับตาม comic นะครับวาคันด้าจะเป็นประเทศนะครับผมโอเคครับอ่าถ้าใครเคยอ่าน comic มาบ้างก็น่าจะรู้เหมือนกันนะครับผมโอเคครับแล้วก็อ่ามีมีอีกหนึ่งชิ้นที่ผมที่ผมต้องการครับคือ Hero Market นั่นเองนะครับผมแต่ว่ามันทำค่อนข้างยากมากๆนะครับทำยากสุดๆนะครับผมเพราะฉะนั้นครับผมอ่าผมว่าผมอาจจะต้องเสกมานะครับแต่ว่าอ่าขอถามท่านผู้ชมก่อนแล้วกันนะครับผมว่าใช่ผมเสกหรือเปล่าครับอ่าก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ <laughs> คืออ่ามีสองวิธีครับผมในการหาไอ้ Hero Market นะครับคือการ craft กับผมแล้วก็การเสกนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมเสกมาก็อ่าคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้เลยครับหรือว่าถ้าอยากให้หาก็บอกได้นะครับผมโอเคครับมาแล้วก็ครับผมเดี๋ยว part นี้ครับผมจะทำอ่าทำ Wakanda map นะครับผมอยู่ไหนวะ <laughs> อยู่ไหนวะ Wakanda map อ่านี่ครับผมผมจะทำ Wakanda map นะครับซึ่งแร่ red diamond ครับผมผมรู้วิธีการหาแล้วครับมันจะ drop จากอ่า drop จากพวกโจรนะครับผมผมไปเก็บมาแล้วครับโอเคแล้วก็อ่าตอนเนี้ยคือทุกทุกแร่ทุกอย่างที่ผมครบแล้วนะครับ black iron ก็ครบแล้วนะครับผมผมยังขาดที่ผมยังขาดอยู่นะครับคือกระดาษนั่นเองครับเดี๋ยว part นี้เรา <laughs> เดี๋ยว part นี้ผมจะไปลากกระดาษกันดีกว่าครับผมโอเคครับมาซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูฮีโร่กันบ้างดีกว่าครับว่าผมมีใครมั่งนะครับที่ผมอ่าสร้างมาด้วยการใช้ mod custom เอ็น พี ซี ครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอเตรียมแร่ไปจ้างเขาก่อนครับ <laughs> ต้องใช้แร่ในการจ้างฮีโร่นะครับผมโอเคเอ่อเอามาเอามาเอามาให้หมดครับเอามาให้หมดนะครับผมโอเคปึ๊บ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 โอ้หายหายหาย อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอไปจ้างฮีโร่ก่อนแล้วกันครับอ่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปอ่าจะไป <laughs> ผมจะไปอ่าล่านะครับผมล่าอ่ากระดาษนะครับในตอนในตอนกลางคืนนะครับผมเพื่อความโหดครับ <laughs> เราจะล่าตอนกลางคืนนะครับผมโอเคอ่าอันนี้ฮอกอายครับผมฮอกอายใช้อ่าเหล็กหนึ่งก้อนครับผมในการจ้าง Quicksilver นะครับผม Quicksilver ใช้เหล็กก้อนหนึ่งโอเคแล้วก็อ่าต่อมาครับต่อมาเป็นวิชั่นเองนะครับนะครับผมโอเควิชั่นใช้เหล็กสองก้อนนะครับอ่าวางไปอ่ะ แล้วก็ต่อมาครับผมเป็นอ่าอ่าทอทอจ๋านะครับทอใช้เหล็กก้อนหนึ่งโอเคผมก็ตั้งเป็นเหล็กหมดเลยนะครับผมอ่าแล้วก็สไปเดอร์แมนครับผมสวัสดีสไปเดอร์แมนนะครับเดี๋ยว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 โอเคเหล็กไปนะครับผมจ้างมาวันหนึ่ง <laughs> โอเคแบ็กวิโดแบ็กวิโดนะครับผมแบ็กวิโดอ่ะเหล็กไปเพื่อนปึ๊บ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 ฮีโร่ <laughs> ฮีโร่ตามเป็นหมู่คณะครับผมอ่า The Avengers นะครับโอเคแล้วก็อ่า Scarlet Witch นะครับผมโอเค Scarlet Witch นะครับเอาไปปึ๊บเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไปกดจ้างสองวันอีกโอ้ช่างเถอะนะครับผมโอเคแล้วก็ฮักครับผมฮักเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว Iron Man Iron Man อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายอ่าไม่ตายไม่ตาย โอเคแล้วก็ Iron Man ครับผมอ่าโทนี่สตาร์กเราครับใช้เหล็กก้อนหนึ่งนะครับผมโอเคสุดท้ายครับฮักนะครับผมฮักเลือดห้าร้อยใช้เพชรหนึ่งก้อนนะครับอ่าประมาณนั้นครับผม ทีม The Avengers ผมของเราครับโอเคเดี๋ยวเราไปอ่าไปปลูกดีกว่าครับผมจะไปล่า sugar นะครับผมไปล่า sugar cane เอ้า ตรงนี้ก็มีนี่หว่าไม่เป็นไรครับผมมันมันต้องใช้เยอะเหมือนกันครับโอเคตัดตัดนี่พอว่าเผื่อเก็บมาปลูกด้วยแล้วกันครับผมโอเคครับมาออกบูนะครับแล้วก็อ่าผมได้ craft ดาบหอยมาแล้วก็ผมใช้อ่าการ craft ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว craft ไงวะ <laughs> กำโอเคช่างเถอะครับมาเราไปล่าอ่าเดี๋ยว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 มันไม่มีใครปกป้องหมู่บ้านเลยเหรอโอ้ช่างเถอะครับผม <laughs> ทีมฮีโร่ประจันบานนะครับโอเคอ่าอันนี้ Scarlet Witch มันเป็น healer นะครับผมคือผมตั้ง Scarlet Witch ไว้เป็นอ่าเป็นพวกสาย heal นะครับไปเลยไม่ไปตี monster นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะไปหาว้าวนี่มัน อยากเจียมานานแล้วครับผมอ่าเผื่อ drop ไงเออเผื่อ drop ของนะครับสวัสดีพี่ part แรกดีค่าผมไม่เยอะนะครับลุมโอ้โห ตบมาเดียวจอดเลยเว้ยโอ้โหเยอะเยอะเยอะ <laughs> คลิกเซิร์ฟเวอร์ไปก่อนเพื่อนเลยครับ คลิกเซิร์ฟเวอร์มันวิ่งเร็วสุดแล้วนะครับผมโอเคปึ๊บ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 อ่ะหาอ่าน้ำตาลไม่ใช่ไอ้บ้าเออน้ำตาลถูกแล้วนี่หว่าโอเคหาอ่าแร่นะครับผมไม่ใช่สิหา sugar นะครับสวัสดีเออตีลุ่มลุ่ม <laughs> เก่งไม่กลัวที่กลัวมาเยอะนะครับบอกเลยโห part นี้เกิดเยอะอืม part นี้แบบมึงพวกตัวร้ายเกิดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยลุมเพื่อนลุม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 เตลุมครับโอ้โหทีมเราแม่เราก็รอเก็บเพชร <laughs> เรารอเก็บเพชรนะครับผมโอเคปึ๊บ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 เดี๋ยวเดี๋ยวฮีโร่จะตายป่าวะ อ่าฮีโร่ยังเลือดเยอะอยู่ครับเพราะว่าเรามี Scarlet Witch นะครับผมเพราะว่าอ่า Scarlet Witch มัน heal ได้นะครับโอเคอ่าเดี๋ยวนะ <laughs> ไปต่อดีกว่านะครับผมโอเคโอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ Enderman เว้ยเฮ้ยเว้ยเดี๋ยวโอ้โหตัวโอ้ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย creeper อ้อ จังๆเลยครับไม่ตายเว้ยลุม ลุมครับลุมเออสายลุมสายลุมครับแม่ ฮีโร่ไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยไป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  Quicksilver Quicksilver จะตายโอ้โหไม่มีใครช่วย Quicksilver เลยครับโอเค โอเคครับผมมาไปหาต่อดีกว่าอ่าโอ้โห นี่มันดวงตา Ender ว้าว <laughs> สวัสดีครับอ่าผมต้องการหา หา sugar เพื่อนมีใครเจอบ้างไหมแถวนี้ไม่ค่อยเจอเลยวะครับโอ้โหแล้วมัน <laughs> มันตีอะไรกันวะนั่นโอ้โหแหลกเลย <laughs> ค้างเลยครับผมโอเคปึ๊บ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 เดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนกินก่อนดิโอเคครับงำเรียบร้อยครับผมโอ้โหเยอะเยอะเยอะนะครับ โอเคอู้เจอเจอแล้วครับผมแม่ sugar เป็นหมู่คณะนะครับ โอเคเจอ sugar เป็นหมู่คณะนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาเก็บก่อนดีกว่าครับผมเก็บ sugar นะครับป้าบป้าบโอ้โหแป๊บนึงนะป้าบป้าบนะฮะผมน่าจะพอแล้วมั้งโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมอ่าลากลากด้วยแล้วกันนะผมเอ้ยตีลุมลุม ลุมหมาหมู่มาเยอะ <laughs> เรามาเยอะนะครับโอเคหาต่อหาต่อเก็บ sugar ไปครับตามสบายครับผมอ่าเรามีฮีโร่คอยปกป้องครับโอเค <laughs> อ่าเดี๋ยวมันอะไรเนี่ยใครตีกันใครตีกันเนี่ย โอเค sugar ครบแล้วครับต่อไปอ่าเหลืออะไรไหมครบแล้วก็ผมแต่ว่าผมยังอยากอยากบู๊ต่อครับอุตส่าห์จ้างมาโอเคบู๊ต่อดีกว่าครับผมผมว่าผมอ่าลองเดินเดินเปิด map ดูดีกว่าครับผมเปิด map ไปเรื่อยๆครับโอเคโอ้โหแร่เยอะเว้ย <laughs> แร่เยอะครับผมโอเคแต่รู้สึกว่าถ้าให้พวกฮีโร่มันตีอ่าโจรแล้วมันจะไม่ drop willpower นะครับผมรู้สึกจะเป็นอย่างนั้นเนาะโอเคเอ่อวันดี creeper ไปไปครับเราจะไปหาโจรนะครับผมอ่าแต่ว่าตอนกลางคืนแล้วพวกโจรมันมันมันไม่ค่อยเกิดเลยครับเออ <laughs> ตอนกลางคืนโจรเอ้ยไม่ใช่ดิตอนกลางวันโจรมันมันไม่ค่อยเกิดนะครับผมโอเคโอ้โหฮีโร่ตามเยอะนะครับผมกลัวแบบ buff หมดก่อนอะไรอย่างงี้นะครับผมโอเคโอ้โห <laughs> พออ่ากลางวันแล้วแบบแทบไม่มีตัวอันตรายเลยนะครับผมโอเคสบายเลยครับอ่ะเราก็จะมาหานะครับหาอะไรวะกำลืมอ๋อหาหาของนะครับโอเค อ่า หา monster สู้ดิเออ <laughs> หาโจรนะครับโจรไม่ค่อยเกิดเลยนะครับผมโอเคเวอร์ชันนี้ครับถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนหน้านี้โจรมันจะเกิดเยอะกว่านี้นะครับแต่อันนี้มันเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับผมเจอ <laughs> โจรนี่เกิดอย่างน้อยนะครับโอเคเอ่อปึ๊บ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 ไม่ค่อยเจอเว้ยโอ้โห เล่นเปิด map สบายครับผมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อเราเพื่อเราจะเจอกับ dungeon อะไรอย่างงี้นะครับอ่าดูดิโอ้โหเดี๋ยวฮีโร่เลิกตามแต่เย็นๆนะอย่าเพิ่งเลิกตามเราสิเพื่อนนายต้องตามเราก่อนเอ้าหรือว่าสัญญาหมดวะอ่าโอ้มันตามอยู่ที่มัน lag นะครับทำไมโอเคครบอยู่ครบอยู่นะครับผมไม่ไม่มีใครไปติดข้างคาข้างคานะครับอ่าโอ้โหรู้สึกว่าหาตอน หาพวกโจรตอนนี้แล้วมันช่างอ่าช่างเป็นอะไรที่ <laughs> น่าเบื่อเหลือเกินครับไม่ค่อยเจอโจรนะครับผมโอเคปึ๊บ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 ผมกลับไปสร้างบ้านที่บ้านดีกว่าไหมเออกลับไปสร้างบ้านที่บ้านน่าจะดีน่าจะดูดีกว่านี้ครับผมโอเคเพราะว่าผมต้องการบ้านด้วยนะครับอ้าวกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่าครับผมโอเค อ่าเดี๋ยวผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวผมอ่าขอตัดไปแล้วกันครับ โอเคตอนนี้ผมกลับถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวนะเราจะให้พวกฮีโร่เลิกตามยังไงวะเนี่ย <laughs> อ่าฮีโร่เลิกตามเราสิเพื่อนเอ่อต้องกดได้ไหมหนอให้มันเลิกตาม เอ่อเลิกตามนายนายต้องเลิกตามเราแล้วแหละนะครับต้องต้องใช้มือเปล่าคลิกปะวะมือเปล่าคลิกนะครับอ่าเลิกตาม following โอเคมันเลิกตามผมแล้วใช่ปะอ่าเรียบร้อยครับโอเค <laughs> เดี๋ยวจุดหยุดพักมันทีละตัวแล้วกันครับผมอ่าอ่ากัปตันตรงนี้ตรงนี้กัปตันโอ้โหมันเยอะจังวะอ่ะหาก่อนหาก่อนโอเคแล้วก็ต่อไปครับอ่า <laughs> ต้องเอาพวกฮีโร่อ่ามาอยู่ตามจุดต่างๆนะครับผมเพื่อให้ซอมบี้ไม่บุกตอนกลางคืนนั่นเองนะครับคลิกเซิร์ฟเวอร์โอเคปึ๊บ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 มาตรงนี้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 มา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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมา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 อ่าทอทอทอหยุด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 นะครับแล้วก็อ่าฮัลโหลมามา vision vision โอเคหยุดไปนะครับผมโอเค <laughs> เฮ้ยต้องมาจัดฮีโร่เขาที่ครับผม <laughs> อ่าสไปเดอร์แมนหยุดนะครับอ่าต่อไปครับต่อไปอ่าตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนะครับ <laughs> คือแบบผมต้องทำให้มันทั่วทั่วนะครับผมเดี๋ยวแบบอ่า เดี๋ยว เดี๋ยวแบบอ่าซอมบี้มันไล่ตบเราได้นะครับผมโอเคเพราะว่า <laughs> ช่างมาเถอะครับอ่าซึ่งเดี๋ยวอ่าในอนาคตเนี่ยผมว่าผมจะสร้างอีกทีมหนึ่งด้วยนะครับผมจะสร้างทีม Justice League นั่นเองนะครับผมทีมของฝั่ง ดี ซี บ้างนะครับโอเคครับเป็นทีม Justice League นะครับแล้วก็อาจจะมีอ่าทีม X มง X-Men อะไรงี้นะครับเยอะแยะมากมายนะครับผมแล้วทำไมทำไม ปูสตาลีคึก <laughs> ปูสตาลีเราโคตรคึกเลยครับอ่าโอเคอ่าเดี๋ยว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 ขออ่าทำของกันครับอ่าของเราพอแล้วนะครับเดี๋ยวนะ black iron ผมเผาไว้ยังวะผมน่าจะเผาไว้แล้วนะผม black iron black iron นะครับโอเคอืม black iron เดี๋ยวหาก่อนหาก่อนอ่าอันนี้เป็น purple crystal อ่า ทำเป็นบล็อกครับผมสี่บล็อกพอไหมเนี่ยโอ้โหผมขุดมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยน่าจะพออยู่หรอกมั้งอุ้ยพอปะวะ โอ้โหเกือบไม่พอ <laughs> นะครับผมขุดมาตั้งเยอะเกือบไม่พอครับผมโอเค black iron นี่พอแน่นอนครับโอเควางไปเลยชื่อปึ๊บปึ๊บนะฮะผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บแค่สี่บล็อกครับโอเคแล้วก็อ่าวันคันเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรอ่ะเดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บเมื่อกี้อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวชัดๆไม่เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ทันเนี่ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ เมื่อกี้ผมเห็นนะครับอ่า หมวกอ่า black iron ครับผมโอเคปล่อยไปครับ <laughs> ไม่ต้อง craft นะครับผมอ่าเปิดมาดูดิอ่าโอมันใช้สามบล็อกนี่หว่าแล้วก็เอา red diamond มา red diamond นะครับผมแล้วก็อ่าเป็น map นะครับ map เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเข็มทิศก่อนดีกว่าวะเข็มทิศนะครับผมทำไงวะเข็มทิศโอเคเข็มทิศต้องทำอ่า redstone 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 stone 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 redstone redstone แล้วก็เหล็กนะครับผมโอ้โหของโคตรรกเลยนะครับโอเคปึ๊บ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  redstone วางตรงกลางเรียบร้อยครับมาอ่าต่อไปก็ทำอ่ากระดาษนะครับผมน่าจะพอพอโอเคพอนะครับผมพอพอแน่นอนนะครับโอ้โหเกือบไม่เกือบไม่พอเว้ยโอเคอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำอะไรวะลืมทำโอเคทำไอ้นี่ compass นะครับผมได้ map แล้วนะครับ map แล้วก็อ่าเดี๋ยวนะวางสี่มุมอย่างนี้นะครับผม red diamond วางด้านบนตรงนี้แล้วก็ black iron วางตรงกลางเรียบร้อยครับผมได้อ่าวันคันด้า map เลยครับเจ๋งเป้งนะครับเดี๋ยวเราจะไปเลยไหมหรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยไปแล้วกันครับผมผมขอเตรียมตัวก่อนแล้วกันครับผมโอเคเดี๋ยวอ่าผมไป part หน้าก็ได้เนาะอ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเดี๋ยว part หน้าผมว่าจะไปอ่า Green Lantern เอ้ยผมจะไปแลกเก็บ willpower ด้วยแล้วกันครับโอเคก็อย่าลืมครับผมอย่าลืมนะ อย่าลืมครับผมถ้าถ้าผู้ชมอยากให้ผมเสกไอ้นี่มาใช้เลยนะครับก็บอกกันเอาไว้ได้ผมเพราะว่าอ่ามันค่อนข้างที่จะหายากนะครับโอเคก็ถ้าอยากให้เสกมาก็โอเคบอกได้เลยนะครับอ่ะต่อไปครับอ่าเดี๋ยวก่อน <laughs> เก็บของก่อนโอ้โหรกเหลือเกินเพชรนี่ได้มาโคตรเยอะนะครับโอเคปึ๊บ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 เดี๋ยวผมขอเก็บมาเฉพาะของที่จำเป็นก่อนแล้วกันครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมของไปวาคาด้าแบบด้วยแล้วกันเนาะโอเคเอ่อแล้วก็แบต Green Lantern เนี่ย มันต้องใช้แบตเตอรี่วะครับ เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะแบตเตอรี่โอเคอ่าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้เกมเด้งขออภัยโอเคอ่าแล้วแร่ sapphire มันมันจะไปทำอะไรไปครับแร่ sapphire อ๋อเอามาทำเป็น hero gem ครับผมผมทำมาแล้วนะนี่คือตอนแรกอ่ะผมกะจะผมเตรียมของไว้ craft แล้วเลยครับอ่าโอเคเอ่อต่อไปครับผมจะทำอะไรดีวะเนี่ย <laughs> ว่างๆครับผม part นี้โอเค part นี้เรามีทีมแล้วโอเคเราจะทำอะไรดีครับ <laughs> รู้สึกว่าเบื่อเบื่อผมเออว่าผมทำบ้านดีกว่าไหมเพราะว่าบ้านบ้านผมมันค่อนข้างเล็กเลยครับอ่าโอเคผมไปตัดไม้ก่อนแล้วกันนะผมอ่าขวาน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 จ้านะครับผม <laughs> ขวานหายนะครับโอเคปึ๊บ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโอเคมานะครับอ่าขวานขวานขวานเอาเหล็กมานี่นะครับผมแร่ตอนนี้ผมค่อนข้างเยอะแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่าเอามามาชึบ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 ขวานมาวางตึ๊บเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเกินเอาเกิน นะครับผมโอเคเราไปอ่าไปตัดไม้กันดีกว่าครับตัดไม้นะครับโอเควัตตีสกาเดนเอ้ยไม่ใช่วัตตีแบ็กวิโดนะครับอ่าหรือหน้าต่างดำนะครับอืมแปลซะตรงตัว <laughs> นะครับผมโอเคตัดไม้ดีกว่าครับว่างๆชิวๆครับวันชิวๆของเราเอ้ยผมว่าเราไปเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเราไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอู้แป๊บนึงอือหือน้ำมันพี่โอเคผมฆ่าเขาหน่อยแล้วกันครับโจรมาเนี่ยกาไฟเปล่า part แรกที่ทำไม่เจ็บ <laughs> part แรกที่ทำไม่เจ็บ part นี้มาสู้เปล่าไอ้น้องไอ้น้องไอ้ตีเข้ามาดิเข้ามาดิโดโดเรียบร้อย drop อะไรบ้างครับอ่า drop will power เว้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งนะครับผมแถวนี้มีอีกปะวะแถวนี้แถวนี้ไม่ค่อยมีเลยว่ะนะครับผมมีตัวเดียวก็เยอะแล้วนะครับโอเคเอ้าจะจะมาไหนนี่ลืมอ่ะ <laughs> จะผมจะทำอะไรที่ผมลืมเอาลืมเอาอาหารมาตลอดนะครับผมโอ้โหโคตรโคตรลวนนะครับ <laughs> โคตรลวนจะทำอะไรก็ลืมอาหารมาเอามานะครับโอเคเอ่อเดี๋ยวก่อนทำไมรู้สึกว่าพาลิ้นพันบ่อยจังเลยนะครับ <laughs> ถ้าพานี้ผมพูดผิดพูดถูกอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับนะครับผมพอดีอ่า <laughs> พอดีตื่นเต้นไปหน่อยนะครับโอเคปึ๊บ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 โอ้ยตุยเหรอตุยเหรอโอ้โหแรงโอ้โหใจเย็นพี่พี่ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษพี่อือ เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้ผมว่าอ่าถ้าเราฆ่าเองเนี่ยมัน drop แทบมัน drop แทบหมดทุกตัวเลยครับผมโอเคโอ้โหเลือดไม่ regen ด้วยวะเรียบตับเรียบกลับแล้วกันครับโอเค เรียบตัดเรียบกลับแล้วกันนะผมอ่าจริงๆผมอยากอ่าพาท่านผู้ชมไปดูตรงนู้นนะเดี๋ยวนะผมผมขอตัดตรงนี้ก่อนโอเคอ่าตัดตัดก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวค่อยพาไปไหนนะครับโอเคคือด้านนู้นเนี่ยมันจะมี dungeon อยู่นะครับผมเดี๋ยวค่อยพาไปแล้วกันนะเดี๋ยวขอตัดไม้ก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคปึ๊บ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 เรียบตัดเรียบกลับครับผมอ่าแล้วก็เรื่องบ้านเนี่ยผมเดี๋ยวบ้านอ่าผมจะมาสร้างบ้านอ่า part หน้าเอ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวผมจะไปสร้างบ้านนอกรอบแล้วกันเนาะเพื่อไม่ให้มันดูน่าเบื่อไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอตัดไม้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> ขอตัดไม้ก่อนแล้วกันเนาะโอเคปึ๊บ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 หวังว่าอ่าจะไม่ <laughs> หวังว่าจะไม่มีใครมาตุ๋ยเรานะโอเคครับอืมตัดต่อไปครับตัดต่อไปปึ๊บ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 เรียบร้อยครับอ่าโอเคตัดต่อนะครับอ่าสบายใจเดี๋ยวนะทำไมรู้สึกว่าตัวเรามีแสง <laughs> สงสัยคิดไปเองเอามันมันจะมืดแล้ววะเนี่ยโอ้โหมืดโคตรเร็วเลยเว้ยใจเย็นนะอ่าสามสิบชิ้นแล้วเร็วๆตัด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 นะครับผม ผมเอาไปสักอ่าสักสี่สิบชิ้นแล้วกันนะครับก็ไม่เยอะไม่น้อยนะฮะผมโอเคต่อไปครับโอ้โห <laughs> ไม่มีใครมาตุ๋ยเลยเว้ยสบายใจเออว่ะเล่นเล่นผมฟื้นเองเลยครับผมดูดิ แสดงว่าเอ่อน่าจะเป็นที่ของบางชิ้นปะ ไปที่แหวนของกินลาเทิร์นไปครับทำทำให้เล่นผมฟื้นเองเนี่ยไม่ทราบเหรอครับมันอาจจะใช้ได้หรือเปล่า <laughs> ถ้าใครทราบวิธีการใช้ก็อ่าแนะนำมาหน่อยก็ดีเหมือนกันครับผมผมลองทุกปุ่มนะครับ <laughs> กดทุกปุ่มนะครับเพื่อการใช้แต่มันก็ใช้ไม่ได้นะครับผมโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บทุกปุ่มที่มีในโลกอ้าว <laughs> ไม่โยนแบบทิ้งอีกโอเคตัดต่อดีกว่าเรียบตัดดีกว่าเรียบตัดเรียบกลับนะครับผมมืดแล้วมืดแล้วโอเคแต่ก็ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าเรามีอ่าฮีโร่ปกป้องหมู่บ้านแล้วนะครับเป็นทีม The Avengers นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวในอนาคตผมจะมาสร้างอ่าทีม X มง X-Men ทีม Justice League นะครับผมเพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะเพื่อให้แบบมันอ่าดูนะดูนะ <laughs> มันเอ้ย ลืมเลยกูน โอเคไม่เป็นไรครับผมมามามาต่อต่อต่อ <laughs> ลืมกูเลยครับผมโอเคอ่าเดี๋ยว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 นี่ผมอัดมากี่นาทีแล้ววะ อัดมาประมาณเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เท่าไหร่วะเนี่ยอัดมาประมาณสิบห้า สิบเก้าทีแล้วครับ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวภายเราก็ต้องขอจบกันก่อนดีกว่าเนาะเฮ้ยเดี๋ยวสการีวิทเข้ามาทำไมเนี่ยโอ้ยบ้าลืมกดให้มัน <laughs> ลืมกดเลิกติดตามโอเคอ่ะมีเป็นเป็นเมียเป็นเมียนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวภายเราก็ต้องขอจบกันแต่เพียงเท่านี้กันครับผมเดี๋ยว part หน้าอ่า part หน้าผมจะอ่าทำอะไรดี part หน้าผมจะไปอ่าวันคันด้า map นะครับผมแล้วก็อ่าอย่าลืมนะครับถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมทำเอ่อไม่ใช่ดิถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมอ่าเสกไอ Hero Market มาก็คอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้เลยนะครับก็คืออ่าถ้ามีไอ้นี่ผมก็จะสามารถทำชุดฮีโร่ได้นะครับผมก็คือถ้าอยากให้เสกมาก็บอกกันได้นะครับหรือว่าถ้าอยากให้หาเองก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับบายโจ